60 30 10 เทคนิคการบริหารเวลามืออาชีพแบบผู้ชาย ต้องยอมรับว่าการใช้ชีวิตในแต่ละวันนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นอกจากต้องต่อกรกับการจราจรที่ติดแหงกไปยันชาติหน้าแล้ว ผู้ชายเรายังต้องสู้รบฟาดฟันกับกองงานมหึมา ที่หัวหน้าขยันโยนมาให้ไม่รู้จบ ที่ยากไปกว่านั้นคือ ต้องเคลียร์งานทั้งหมดให้เสร็จ ภายในเวลางาน 8 ชั่วโมงนี่สิ ไม่รู้ว่าจะโทษวัฒนธรรมขององค์กรที่แสนจะยืดหยุ่น ที่เอื้อประโยชน์ให้เรามาทำงานสายจนเคลียร์งานไม่ทัน หรือโทษตัวเองที่ไม่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานกันแน่ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่คิดว่าการบริหารเวลาในชีวิตเข้าขั้นวิกฤตหรือล้มเหลว เรามีเทคนิคง่ายๆ มาที่รับประกันว่าถ้าทำได้ชีวิตการทำงานของคุณจะดียิ่งขึ้นแน่นอน 60 30 10 เป็นทฤษฎีการแบ่งเวลายอดนิยมที่ทำให้ใครหลายคนประสบความสำเร็จมานักต่อนัก ทฤษฎีนี้ว่าด้วยการแบ่งเวลาทำงานเป็น 3 ส่วนคือ 60 30 และ 10 เริ่มที่เวลา 60% แรก จะใช้สำหรับงานที่สำคัญหรือมีมูลค่าต่อบริษัท เวลา 30% ถัดมา ใช้ไปกับงานเร่งด่วนที่มีมูลค่ารองลงมาจากงานแรก และจบลงที่เวลา 10% สุดท้ายสำหรับกิจกรรมอื่นๆ หรือการเตรียมพร้อมทำงานในวันต่อไป 60% เพื่องานสำคัญ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้งานของหนุ่มๆหลายคนไม่สำเร็จลุล่วงตามที่หวัง อาจเป็นเพราะคุณใช้เวลาทั้งวันไปกับงานยิบย่อย หรืองานที่ไม่สำคัญ จนไม่มีเวลามากพอจะทำงานหลักที่สำคัญยิ่งกว่า เราแนะนำให้คุณแบ่ง 60% ของเวลาทำงานไว้สำหรับงานที่สำคัญหรืองานชิ้นใหญ่ ที่จำเป็นต้องใช้เวลาในการทำมากกว่างานอื่น แต่ถ้าตัดสินใจไม่ได้ว่างานไหนสำคัญมากที่สุด ลองพิจารณาดูว่างานนั้นๆสอดคล้องกับภาพรวมงานใหญ่หรือไม่ และมันเอื้อประโยชน์ต่อเป้าหมายเบื้องหน้าที่คุณตั้งไว้หรือเปล่า เช่น ถ้าคุณเป็นพนักงานขายและมีโจทย์ให้ปิดยอดให้ได้ 300,000 บาทต่อสัปดาห์ งานภายในเวลา 60% นี้ก็ต้องมีมูลค่าสูงพอจะทำให้เป้าหมายคุณสำเร็จ 30% เพื่องานทั่วไป เราแนะนำให้ใช้ 30% ของเวลาทำงาน ไปกับงานเร่งด่วนหรืองานระดับกลาง ที่อาจจะไม่ได้สำคัญมากนัก ไม่ว่าจะเป็นการโทรกลับหาสายที่ไม่ได้รับ จัดระเบียบไฟล์ หรือแม้แต่การเช็คอีเมล เนื่องจากการรับโทรศัพท์หรือเปิดอีเมลระหว่างทำงาน จะขัดจังหวะการทำงานที่ลื่นไหล หรือกินเวลางานหลักของคุณไป จึงต้องแบ่งเวลาให้กับงานประเภทนี้ด้วย เวลา 30% ที่ใช้ทำงานระดับกลาง จะช่วยให้แผนการทำงานระยะยาวของคุณสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ช่วยให้คุณทำงานอย่างเป็นระบบระเบียบ และอาจทำให้คุณกระตือรือร้นกับงานที่ทำมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้ 10% เพื่อแก้ไขและวางแผนการทำงานในวันถัดไป ต่อให้คุณแบ่งเวลาการทำงานหลักและงานรองเป็น 60% กับ 30% ตามลำดับ แต่คุณก็อาจบริหารเวลาผิดพลาดได้เช่นกัน เนื่องจากคุณไม่มีทางรู้เลยว่า งานใหม่ๆจะมาเซอร์ไพรส์คุณเมื่อไหร่ ตลอด 8 ชั่วโมงของวันทำงาน จึงต้องมีเวลา 10% ที่ใช้เพื่อแก้ไขตารางเวลาที่ผิดพลาด และเคลียร์งานที่อยู่นอกเหนือการควบคุม เวลาทำงาน 10% นี้อาจไม่ได้ช่วยให้เป้าหมายระยะยาวของคุณสำเร็จหรือมีมูลค่าสูงมากเท่างานที่ทำในเวลา 60% และ 30% แต่มันจะทำให้คุณรู้ว่า พรุ่งนี้ต้องทำงานอะไรบ้าง และช่วยให้คุณเริ่มต้นวันได้ดีกว่าเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ แม้เทคนิคการแบ่งเวลาแบบ 60 30 10 จะเป็นที่นิยมในหมู่พนักงานออฟฟิศ แต่มันไม่ได้มีกฎเกณฑ์หรือสูตรสำเร็จตายตัว หนุ่มๆจึงสามารถปรับเปลี่ยนเวลาทำงานแต่ละประเภทให้เข้ากับไลฟ์สไตล์หรือลักษณะการทำงานของตนได้ ทักษะการบริหารเวลาที่ดี ไม่เพียงช่วยให้คุณจัดลำดับความสำคัญของงานที่ต้องทำได้อย่างมืออาชีพ หากยังทำให้ 8 ชั่วโมงการทำงานของคุณมีประสิทธิภาพ และเหลือเวลาไปทำเรื่องอื่นๆ ในชีวิตที่สำคัญไม่แพ้เรื่องงาน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เพื่อที่จะไม่พลาดพอดแคสต์การพัฒนาตัวเองครั้งต่อไป ก้าวสู่ความมั่งคั่ง ขอบคุณและสวัสดีครับ